สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการเดินหน้าเข้าจอดนะครับในโรงจอดรถข้างบ้านนะครับ ฝั่งซ้ายมือเราจะเดินหน้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซองนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าโรงจอดรถนะครับ เรามีวิธีการกะระยะยังไง เรามีวิธีการหมุนพวงมาลัยยังไงนะครับ เราไปดูกันครับนะครับ ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปดูกันครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีโรงจอดรถข้างบ้านนะครับ เป็นซองแคบๆแบบนี้นะครับ วิธีการเดินหน้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้ามาในซองนะครับ มีวิธีการกะระยะยังไงให้เราเข้ามาในซองได้ โดยที่ไม่คูดด้านข้างนะครับ วิธีการกะระยะใช้วิธีนี้ครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีโรงจอดรถอยู่ข้างบ้านนะครับ เป็นซองแคบๆแบบนี้นะครับ เวลาเราจะเลี้ยวรถนะครับ เข้าไปจอดเอาด้านหน้าเข้านะครับ เรามีวิธีการกะระยะแบบนี้นะครับ โดยการนะครับ เราจะใช้นะครับกระจกมองข้างนะครับ ในการกะระยะนะครับ วิธีการกะระยะนะครับ เราจะใช้กระจกมองข้างเลยส่วนที่เป็นเสาตรงนี้นะครับกำแพงตรงนี้ พอเลยปุ๊บเราเลี้ยวปั๊บเลยนะครับ เราก็จะทิ้งระยะห่างนะครับ รถเรานะครับ จากตัวถังเนี่ยมีความห่างประมาณ หนึ่งคันรถนะครับ ประมาณช่วงความกว้างของเนี่ยประมาณ1คันรถนะครับ ก็ให้อยู่ฝั่งตรงข้ามให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เมื่ออยู่ฝั่งตรงข้ามได้ประมาณหนึ่งเท่าที่ทำได้ปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ การหักพวงมาลัยนะครับ เราจะหักประมาณ เรื่อยๆนะครับหักเรื่อยๆช่วงแรกๆนะครับเรื่อยๆพอรถเข้าเป็นซองปุ๊บเราก็จะเพิ่มความเร็วในการหักพวงมาลัยให้หักเพิ่มเร็วขึ้นนะครับ เมื่อรถตั้งตรงปุ๊บเราก็คือล้อตรงนะทีนี้เรามาดูภาคปฏิบัติกันครับว่าถ้าเรา ลงมือทำปฏิบัติมุมมองในคนขับจะเป็นยังไงไปดูกันครับ เดินหน้ามานะครับ ด้านข้างหลังกำแพงนี้นะครับจะเป็นโรงเก็บรถนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีโรงเก็บรถอยู่ข้างบ้านนะครับ วิธีการนะครับคือเราขับมาปุ๊บช้าๆครับ ช้าๆเสร็จแล้วนะครับ เราให้กระจกมองข้างเลยนะครับ เลยกำแพงเลยเสานะครับ เลยมาประมาณนึงนะครับ เลยมาปุ๊บนะครับ เลยแล้วหมุนซ้ายครับ หมุนซ้ายมาครับ หมุนซ้ายแล้วค้างไว้ครับนะครับนะครับค้างไว้นะครับ เราก็ดูนะครับ ดูด้านซ้ายนะครับ ว่าเรามีช่องว่างไหมนะครับ ดูฝั่งขวาว่าเราพ้นกำแพงไหมนะครับ ดูดีๆครับ ค่อยๆมานะครับ ค่อยๆช้าๆมานะครับ ค่อยๆช้าๆมานะครับ พวงมาลัยผมยังค้างอยู่นะครับ พวงมาลัยผมยังค้างอยู่นะครับ พอเรานะครับขับรถมาปุ๊บนะครับ เราดูว่าเราตรงกับถนนตรงกับซอง ตรงกับกำแพงบ้าน ตรงกับกำแพงโรงรถนะครับ เราก็คือล้อตรงครับง่ายๆแบบนี้เลยครับนะครับ คือล้อตรงแบบนี้เลยครับ แล้วขับตรงไปนิดๆนะครับ แล้วก็จัดทรงเอานะครับ เราก็ดูนะครับ ดูช่องว่างนะครับ ระหว่าง ตัวรถเรากับกำแพงข้างๆนะครับ ตัวรถเรากับกำแพงด้านข้างนะครับ ว่ามีกำแพงพอประมาณพอให้เปิดประตูได้นะครับ นี่ก็คือวิธีการเดินหน้าเข้ามานะครับ ในโรงเก็บรถนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ วิธีการกะระยะก็ใช้กระจกมองข้างนี่แหละครับ ในการกะระยะ พอกระจกมองข้างเลยปุ๊บเราก็หมุนพวงมาลัยมาครับ หมุนมาเรื่อยๆปุ๊บแล้วก็เพิ่มความเร็วเข้าเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เช็คนะครับเช็คดูครับค่อยๆแล้วก็ทำช้าๆนะครับทำช้าๆเรื่อยๆนะครับลองดูครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะนะครับ ทีนี้ครับต่อไปครับ เรามาดูวิธีการถอยออกจะเป็นยังไงนะมาดูกันครับ สำหรับการถอยออกนะครับนะครับ วิธีการถอยออกปุ๊บนะครับ เราก็ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วถอยมาตรงๆก่อนนะครับ ถอยมาตรงๆก่อนให้พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยผมตั้งตรงนะครับ ให้เราตั้งตรงนะครับ แล้วเราก็ดูนะครับ ดูกระจกมองข้างนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเป็นหลักนะครับ เพราะว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะเลี้ยวซ้ายออกไปนะครับ ทางฝั่งขวามันเลี้ยวออกไม่ได้นะครับ เราจะให้นะครับท้ายเรานะครับ ก่อนที่จะถึงตรงมุมนะครับ แล้วเราค่อยหักพวงมาลัยซ้ายนะครับ นี่คือนะครับ มุมเสาที่เราเลี้ยวเข้ามาเมื่อเช้านี้ใช่ไหมเราเลี้ยวซ้ายเข้ามามุมเสาตรงนี้มุมกำแพงตรงนี้นะครับ เราใช้ในการกะระยะพอถอยออกเราก็ใช้มุมเดิมครับ เพียงแต่ว่าเราจะให้ท้ายรถเรานะครับ ใกล้จะถึงนะครับ ใกล้จะถึงตรงกำแพงตรงมุมเนี้ยพอใกล้จะถึงแล้วเราหักพวงมาลัยซ้ายออกมาเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่ามันใกล้จะถึงประมาณไหนนะครับ นะครับ ถอยตรงๆก่อนนะครับ เราถอยตรงๆก่อนนะครับ เราถอยตรงๆก่อนนะครับ เมื่อถอยมาตรงๆครับนะครับ ท้ายเรานะครับ ท้ายเรานะครับใกล้จะถึงกำแพงใกล้จะถึงทางออกใช่ไหม นะครับ หมุนซ้ายครับ หมุนซ้ายครับนะครับ หมุนซ้ายให้หมดเลยครับ หมุนซ้ายครับค้างมาครับค้างมาครับ เราก็ดูกระจกมองข้างนะครับ ว่ามีช่องว่างไหมนะครับ มีช่องว่างไหมนะครับ มีช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรากับกำแพงไหมถ้ามีก็ถอยครับ สังเกตด้านหน้าครับว่าพ้นไหมนะครับ ถ้าพ้นปุ๊บก็ถอยมาครับ แล้วค้างพวงมาลัยนะครับ ค้างพวงมาลัยไว้ครับนะครับ ค้างพวงมาลัยไว้ครับนะครับ ค้างไว้นะครับ ดูถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังก็ดูกล้องมองหลังดีๆนะครับนะครับ เมื่อรถตั้งตรงกับถนนครับปุ๊บนะครับ รถตั้งตรงปุ๊บนะครับ รถตั้งตรงเสร็จแล้วนะครับ เราก็คืนล้อตรงครับปุ๊บมา เราก็ถอยตรงๆยาวๆออกไปได้เลยนะครับ ดูกล้องมองหลังดีๆนะครับ ดูกระจกมองข้างดีๆนะครับ ว่าเราขนานกับด้านข้างไหมนะครับ ดูกระจกมองข้างดีๆว่าเราขนานกับขอบปูนไหมอะไรยังไงนะครับแล้วเราก็ถอยออกไปจนหาที่นะครับ ที่จะยูเทิร์นหรือว่าที่กลับรถได้เลยนะ และนี่ก็คือวิธีการถอยออกจากโรงจอดรถนะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ นะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับข้อแรกนะครับเมื่อเราเดินหน้ามาปุ๊บนะครับเราต้องชิดฝั่งตรงข้ามนะครับกับซอง กับประตูทางเข้าให้ได้มากที่สุดนะครับก็คือถ้าสมมุติในคลิปนี้นะครับทางเข้าโรงเก็บรถอยู่ทางฝั่งซ้ายใช่ไหมครับเราต้องชิดฝั่งขวาให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าอยู่ข้างถนนก็ชิดขอบถนนให้ได้มากที่สุดนะครับนะครับเมื่อชิดฝั่งขวานะครับได้มากที่สุดแล้วนะครับขับมาช้าๆครับดูกระจกมองข้างนะครับข้อ2นะครับดูกระจกมองข้างถ้าเลยนะครับกระจกมองข้างเลย เสาแรกประตูแรกผนังบานแรกปุ๊บนะครับเราหมุนซ้ายเข้าไปเลยครับนะครับเลยปุ๊บหมุนซ้ายเข้าไปครับโค้งเข้าไปครับ พอโค้งเข้าไปปุ๊บค้างพวงมาลัยไว้ครับค้างพวงมาลัยไว้นะครับปุ๊บนะครับโค้งเข้าไปนะครับตอนโค้งเข้าไปก็เช็คนะครับฝั่งซ้ายดีๆเช็คฝั่งขวาดีๆว่ามีช่องว่างห่างพอไหมนะครับเมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับเข้าป่านะครับเลี้ยวเข้ามาเรียบร้อยปุ๊บนะครับข้อที่3ครับเราเช็คว่าเราขนานนะครับขนานกับกำแพงด้านข้าง ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาด้วยไหมนะครับด้านหน้าเราดูว่าเราขนานกับโรงรถไหมนะครับเมื่อขนานปุ๊บเราก็คืนล้อตรงครับปุ๊บมาเมื่อคืนล้อตรงเรียบร้อยปุ๊บเราก็เดินหน้าถอยหลังนิดเล็กน้อยเพื่อจัดทรงนะครับนะครับนี่ก็คือวิธีการเข้านะครับเข้ามาจอดนะครับวิธีการถอยนะครับก็นะครับถอยออกมาปุ๊บนะครับถอยออกมาถอยมาข้อแรกนะครับถอยมาตรงๆก่อนนะครับถอยมาตรงๆปุ๊บเมื่อถอยมาตรงๆเสร็จแล้วนะครับเราดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเพราะว่าเมื่อกี้เราเลี้ยวมาทางฝั่งซ้ายใช่ไหมนะครับเราดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับแล้วเราก็ให้นะครับ ท้ายรถเรานะครับก่อนที่ถึงประตูทางออกก่อนที่ถึงเสานะครับเราก็หมุนซ้ายครับหมุนซ้ายหมดนะครับรถก็จะเริ่มโค้งมาโค้งมาโค้งมาปุ๊บช้าๆนะครับทำออกมาช้าๆนะครับดูดีๆครับด้านหน้าฝั่งขวาอาจจะไปคู่กำแพงดูดีๆครับนะครับเมื่อโค้งมาปุ๊บนะครับ เราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายด้วยนะว่าตัวถังเราเนี่ยครับกับขอบกำแพงขอบประตูทางเข้าเนี่ยมันใกล้กันไหมถ้ามันห่างปุ๊บก็ค้างไว้เลยครับค้างไว้ปุ๊บพอโค้งมาปุ๊บนะครับพอเราตั้งตรงกับถนนปุ๊บเราก็คืนล้อตรงนะครับคืนล้อตรงปุ๊บแล้วถอยออกมาตรงๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับนี่ก็คือวิธีการถอยออกนะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าลงจอดรถข้างบ้านนะครับก็จะมีวิธีการแบบนี้นะครับโดยการใช้กระจกมองข้างนี่แหละครับในการกะระยะนะครับเมื่อใช้กระจกมองข้างกะระยะปุ๊บเราจะเลี้ยวเข้าได้ง่ายๆเลยนะครับเทคนิคนี้นะครับใช้ได้ทั้งรถเก๋งแล้วก็รถกระบะนะครับเพียงแต่ว่ารถกระบะเนี่ยนะครับมันจะเลยมาเยอะหน่อยนึงนะครับนั่นก็คือข้อแตกต่างเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูลองนำไปปรับใช้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆงงตรงไหนสงสัยตรงไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับผมมี Facebook กลุ่มนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยเข้ามาตั้งคำถามได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับสามารถกดเข้ามาจอยได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามา เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ